โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับมาอีกแล้วนะครับเกมของหนูเพชรนะครับ เห็นอาจารย์ออสพอดีนะครับ จังหวะนี้อาจารย์ออสก็เป็นหมากสีดำมานะครับเดี๋ยวผมต้องตั้ง AI แป๊บหนึ่งนะครับ ตั้ง AI แป๊บหนึ่ง ดูกันต่อเลยนะครับ ผมขอแชร์แป๊บเดียวนะครับขอแชร์แป๊บเดียวนะครับ เอาเครื่องไหนแชร์ดีเครื่องนี้นะครับ เขายกกล้องมาให้นะพอจบคู่เมื่อกี้เขายกกล้องมาให้นะครับ ต้องรีบนะครับต้องรีบนะครับตอนนี้ก็มีเวลาน้อยนะครับ เข้าไปกระดานแล้วนะครับ ครับ ผมขอตั้ง AI แป๊บหนึ่งนะครับช่วงปลายกระดานแล้วนะครับ ไม่มีเวลาแชร์ให้ใครเลยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอตั้ง AI ก่อน ไม่มีเรือกันแล้วนะครับเรือไม่มีกันแล้วนะครับ โคนจันออสอยู่ข้างเม็ดนะครับ เบี้ยฝั่งมันไม่มีเลยนะครับ เหมือนฟิลิปปินส์เดินมาต่อม้าหรือเปล่า อ๋อเดินมาจับโคนนะไม่ใช่ต่อม้าเดินมาจับโคนนะครับ เดินมาจับโคนอาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออสใส่หัวหนึ่งทีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับตาดำเดิน ถูกไหม น่าจะถูกแล้วนะครับ ตาดำเดินนะครับอ่ะน่าจะถูกแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมผิดบอกผมด้วยนะครับคนที่ดูอยู่นะครับ ถ้าผมผิดผมขอโทษนะครับ ให้มันดำบวกตั้ง4เนี่ย ให้ดำบวก4ดำมีโคน2ใบนะครับโอเคอ่ะน่าจะถูกแล้วนะครับ ถ้าผมผิดผมก็ขอโทษ มาแล้วครับ AI มาแล้วครับปั๊มเข้าไป ฟิลิปปินส์เดินโคนนะครับ เดินโคนไล่มานะครับเดินโคนไล่ อาจารย์ออสหนีมานะครับ อ๋อไม่ได้บวก4นะครับเท่ากันนะครับ 0.0 นะครับ 0.0 นะครับเท่ากันเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเรามาต่อกันเลยเมื่อกี้อ้วนเสมอไปแล้วนะครับนี่เป็นอาจารย์ออสแล้วนะครับ หนูเพชรนะครับ ตำแหน่งม้าขาวไม่ถูกนะครับโอเคครับพี่ผมดูให้นะแป๊บนึงนะครับ ตำแหน่งม้าขาวไม่ถูกนะครับเราดูให้ก่อนนะครับ ตำแหน่งม้าขาวอ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคเขาตอนนั้นเขาอาจจะเดินไปแล้วนะครับที่ผม ตั้งอยู่เขาอาจจะเดินไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ เหมือนจะจับโคนนะครับ จับโคนต่อ โคนนะครับ เราไม่รู้ว่าการแข่งขันครั้งนี้ใครเป็นใครชนะมาบ้างแพ้มาบ้างเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาวางแผนยังไงนะครับ ขุนด้วยนะครับขุนไม่ถูกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับขุนไม่ถูกนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับช่วยดูนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ถูกแล้วนะครับตอนนี้ AI ก็จะให้ 0.0 อยู่นะครับ ตอนนี้ตาดำเดินหรือยังครับ ทำไม ขาวเดินโคนขึ้นไปเหรอครับ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะที่ผมมัวแต่ไปแชร์ ตำแหน่งเหมือนไม่อ๋อเหมือนดำจะกินโคนใช่ไหมครับ โคนกินเม็ดนะครับดำมาโคนกินเม็ดนะครับโอเคครับถูกต้องนะครับ โอ้พี่มาบอกแล้วครับดำโคนกินเม็ดโอเคครับเห็นแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ AI ให้ขาวบวก 0.0 นะครับ 0.0 0.12 นะครับ ผลบอลไทยจบแล้วนะครับชนะ 3-1 ขอบคุณพี่เล็กมากนะครับรายงานผลบอลด้วยนะครับไม่ได้ดูเลยนะครับ ฟิลิปปินส์กินแล้วใช่ไหมแล้วก็อาจารย์ออสก็เอาม้ากินแล้วนะครับโอเค น่าจะออกเสมอกันนะครับน่าจะออกจากเจ้านะครับ เขาจะมากินเบี้ยเราให้ได้นะครับเบี้ยตรงขอไข่5นะครับมันลอยอยู่นะครับ ฟิลิปปินส์เขาน่าจะเก่งสากลอยู่แล้วนะครับ
โอ้หุงข้าวไว้นะเว้ย
ต้องทิ้งนะมันผูกไม่ได้นะครับ ต้องทำใจนะครับ ก็คงกระเจ้าอีกหนึ่งคู่นะครับผมไม่รู้แผ่นแรกเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าแผ่นแรกแข่งตอนบ่าย 2นะครับนี่มันจะ6 โมงแล้วน่าจะเป็นแผ่น2แล้วนะครับ แต่เราจะไม่แลกด้วยนะครับยังไม่อยากเอาเสมอนะครับ ฟิลิปปินส์เลือกต่อม้านะครับ ระวังโคนจะเหลิงนะครับแต่ว่าเขาจะจับกินโคนเราอีกตัวหนึ่งนะครับที่กอไก่4นะครับ จะต้องเกาหัวโชว์กล้องหนึ่งทีนะครับ เดินกับอาจารย์หนูเพชรได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมว่านะฟิลิปปินส์นะครับถือว่าเก่งมากๆนะครับ จับโคนนะครับเหมือนจะมาจำกินเบี้ยที่กอไก่4เรานะครับตามนั้นนะครับ ผลเป็นไงบ้างครับพี่ฟานในเกมที่2สวัสดีครูพงษ์ด้วยนะครับก็รู้ผลคู่เดียวนะครับว่าอ้วนเสมอนะครับเมื่อกี้นะครับ ที่เหลือยังไม่ได้ติดตามเราต้องไปติดตามในเพจผมยังไม่ได้ติดตามเลยนะครับอาจารย์ออสเดินอะไรครับ แต่แบบแป๊บนึงครับดูไม่ทันครับครูพงษ์ชวนคุยนะครับดูไม่ทันเลยนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่เขาจะเดิน ขุนเราเดินอะไรครับครูพงษ์บอกผมหน่อย เดินม้าใช่ไหมครับเดินม้า มาแล้วเขาเดินขุนอาจารย์ออสเดินม้ากลับไปที่เดิมโอเค เห็นไหมครูพงษ์ชวนคุยเห็นไหม เกือบไปนะครับได้ครูพงษ์มาช่วยเลยมีข้ออ้างนะครับ สมันเกอหรือเปล่านะครับ โอเคครับจับมือกันแล้วนะครับ ว้าจบเร็วจุง เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดจบเดี๋ยวผมยังไม่ปิดไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่า มีคู่ไหนยังแข่งอยู่อีกนะครับจะได้ชมต่อเลยนะขอเวลาแป๊บเดียวนะครับขอไปสืบสาวราวเรื่องมาก่อนนะครับว่ามีคู่ไหนอีกนะครับ <coughs> นะตอนนี้ยังมีคู่ไหนอีกหรือเปล่านะครับขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ดูสปอนเซอร์ ThaiChess TV ไปก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นคู่หนูอาจารย์หนูเพชรนะครับ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศอันเดิมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ปิดไลฟ์นะครับ ให้ดูบรรยากาศเดิมไปก่อนนะครับ แล้วมีอะไรหรือเปล่านะครับ เห็นมาครับ ดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ เผื่อเขายกกล้องไปที่ไหนนะครับ แสดงว่าอาจารย์บุญสืบชนะเหรอครับไม่แน่คือไม่แน่แผ่นแรกอาจชนะไปแล้วครับแผ่นสองค่อยเดินล้อให้มันเสมอหรือเปล่ามันก็ไม่แน่นะครับ เชียงใหม่เจ้านะพี่ตาบอกมานะผมดูก่อนนะครับยังไม่ปิดไลน์นะครับผมคุยกันก่อนนะครับ พูดคุยกันก่อนนะครับบอลไทยชนะ 3-1 นะครับไม่ได้ดูเลยนะครับ เขาปิดไลฟ์แล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ อาจจะจบทุกคู่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไป ติดตามหาข่าวก่อนนะครับว่าเขามี ประกาศว่าที่ไหนบ้างนะครับผมขอเช็คแป๊บเดียวนะครับ เช็คแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆมีหมากรุกผู้หญิงแข่งอยู่นะครับ กัมพูชาแข่งกับ เวียดนามผมว่าเป็นเต็งแชมป์นะครับผู้หญิงนะครับเวียดนามเป็นเต็งแชมป์จะดูไหมครับถ้าดูผมจะเปิดไลฟ์ให้ดูนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่คนไทยแข่งผมไม่มีคนดูนะครับ หมากรุกผู้หญิงนะครับกัมพูชาเจอกับเวียดนามซึ่งเวียดนามเนี่ยเก่งมากนะครับผมเคยเจอเขาที่เคยเจอเขาที่กัมพูชานะครับ เดินดีมากๆนะครับทั้งสองคนเลยนะผู้หญิงเวียดนามนะครับ ไม่มีแล้วนะผมขอไปเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เช็คแป๊บหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ ขอเช็คก่อนนะครับว่า ผลเป็นไงขอไปสืบสาวราวเรื่องก่อน โอเคครับยังไม่มีที่สืบได้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปประกาศใช้ที่ Facebook ThaiChess TV นะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ลองเข้ากลุ่มดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ที่นั่นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ